สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Beauty Home Property เชียงใหม่นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมอสังหาอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับในการลงทุนนะครับเนาะวันนี้อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดทรัพย์ดีๆที่ผมเอามาลงให้อย่างนี้นะครับ วันนี้จะพามาดูเป็นทรัพย์อีกอย่างหนึ่งเป็นทรัพย์เป็นอสังหาที่เหมาะกับการลงทุนนะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ตัวนี้รายละเอียดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูเนาะคือเป็นอาคารที่สร้างใหม่กลางปี 2563 นะครับ ตอนนี้มีคนเช่าเต็มแล้วนะครับก็คืออาคารมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ 22 ห้องพักนะครับ แล้วก็ 1 ออฟฟิศ 1 ห้องครัว 2 ห้องน้ำรวมนะครับ แยกชายหญิงจอดรถได้เกือบ 20 คันเลยนะครับ ก็จะสังเกตว่าบริเวณนี้จอดรถได้ 20 คันเลยนะครับเนาะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยอาคารมีใบอนุญาต 1 แล้วก็อ6 ประเภทโรงแรมนะครับ อาคารขนาด 900 ตารางเมตรนะครับเนาะที่ดินเนี่ย201 ตารางวานะครับ คือตอนนี้มีลูกค้าเช่าแบบทั้งรายวันแล้วก็รายเดือนนะฮะส่วนรายวันเนี่ยราคาตอนนี้ที่ผมสอบถามเข้ามานะครับ อยู่ที่ 490 ถึง 500 กว่าบาทนะครับต่อวันนะฮะก็แล้วแต่ว่าอยู่ในช่วงของวันไหนวันหยุดหรือวันธรรมดานะครับ ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนราคาของรายเดือนเนี่ยฮะก็มีตั้งแต่ราคา 4,500 ถึง 5,500 เลยนะครับเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของห้องนอนที่ตอนนี้สามารถที่จะโชว์ได้นะครับ มีห้องนอนทั้งไทเล็กนะฮะแล้วก็เตียงคู่แล้วก็ห้องนอนขนาดใหญ่นะครับของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะฮะบรรยากาศโดยรอบเนี่ยจะคล้ายเหมือนเป็นรีสอร์ทนะครับเงียบสงบเนาะเสียงนกร้องเป็นธรรมชาติอากาศดีอยู่ในชุมชนหนาแน่นปานกลางไม่เปี่ยวจนเกินไปนะครับเนาะทุกอย่างใหม่หมดเฟอร์นิเจอร์ครบนะฮะแอร์ทีวีตู้เย็นระบบโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเนี่ยเคเบิลทีวีนะฮะไฟฟ้าครบทุกอย่างเลยนะครับซื้อวันนี้พรุ่งนี้เก็บตังค์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีเงินเย็นแล้วอยากจะซื้อลงทุนนะครับผมได้สอบถามมาคร่าวๆนะฮะว่ารายได้ต่อเดือนของเขาเนี่ยตอนนี้นะฮะคือกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทนะครับ 130,000 บาทเป็น เป็นราคาที่หักค่าใช้จ่ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ว้าว น่าสนใจเลยไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเราพามาชมด้านในกันเนาะอพาร์ตเมนต์อันนี้นะฮะอยู่ใกล้เซนเฟส ใช้เวลาในการขับรถเข้าเมืองเนี่ยเพียงแค่ 8 นาทีเองนะครับเนาะไม่ไกลจากในตัวเมืองเลยนะครับเนาะโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไง พาไปดูด้านในกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามตีมาได้เลยนะครับไป โอเคครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาภายในตัวอาคารนะครับ เข้ามาปุ๊บเสร็จเนี่ยเราก็จะเจอตรง ช่วง reception นะครับ ติดต่อเนาะโซนนี้ก็จะเป็นโซนของแม่บ้านนะครับ อันนี้พอเราเดินมาด้านหลังปุ๊บเสร็จเนี่ย อันนี้จะพามาดูห้อง type ที่1นะครับ ห้อง type ที่1เนี่ยจะเป็นห้องที่ขนาดเล็กนะครับเนาะ ก็อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ครบครันเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเข้ามาเนี่ยคือพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคือยังใหม่อยู่นะครับเนาะไม่ได้ว่าอยู่สภาพที่ทรุดโทรมนะครับคือยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ จะสังเกตว่าตู้เย็นนะครับ อันนี้ผมจะเปิดตู้เย็นให้ดูเนาะตู้เย็นนี่คือยังใหม่มากเลยนะครับ เหมือนเพิ่งซื้อมาจาก ที่โชว์รูมเลยนะครับเนาะทีวีก็ยังใหม่นะครับเนาะแล้วก็มาดูในส่วนของระเบียงนะครับ ก็ตกแต่ง ด้วยผ้าม่านทึบและโปร่งแสงนะครับ ให้อารมณ์ที่อยู่ในเหมือนรีสอร์ทวิลล่านะฮะหรือในบ้านโมเดิร์นนะครับ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศแอร์อินเวอร์เตอร์ให้นะฮะทุกห้องเลยนะครับ ก็ระบบอินเวอร์เตอร์นี้ก็จะช่วยให้ประหยัดพลังงานนะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำนี่คือเขาแยกโซนอาบน้ำกับโซน เข้าห้องน้ำนะฮะ ซึ่ง ส่วนน้อยเนาะที่ว่าจะแยกนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ ผมชอบมากเลยตรงนี้ฮะโซนเปียกก็คือแยกโซนเปียกโซนแห้งไปเลยนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ก็กระเบื้องก็ยังอยู่สภาพที่ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ ตึกอาคารนี้เพิ่งสร้างมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ปีเศษๆเท่านั้นเองนะครับ แอร์เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ตกแต่งด้วยรูปภาพแขวนนะครับ ให้อารมณ์ที่ อยู่ในรีสอร์ทหรือวิลล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟหัวเตียงนะครับ ก็จะมี โทรศัพท์นะครับ ก็สามารถที่จะสั่ง อาหารได้เลยนะครับ ก็ เท่าที่ผมได้คุยกับทางเจ้าของนะฮะคือทาง ที่ผมบอกว่าเขากำไรเดือน 130,000นี่คือหักค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยผมถามแล้วมีอะไรบ้างคือเขาก็จะมีค่าแม่บ้านที่เขาจะต้อง ดูแลนะฮะก็คือแม่บ้านที่เขาดูแลทั้งตึกนี้เขาใช้แม่บ้านเพียงคนเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ ค่าแม่บ้านหรือเรียกค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับของตัวอาคารด้านนอกนะครับ ก็น่าจะเป็นห้องน้ำชายนะครับ ที่ผมเล่าเกริ่นฟังเนาะในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนสีเขียวนะครับ ก็ทำให้ดูโล่งโปร่งสบายนะครับ ก็ตกแต่งลงตัวได้อย่างสวยงามนะครับ ด้านหลังก็ยังเป็นวิวโล่งอยู่นะครับ ลมเข้ามาดีมากเลยนะครับ ไม่อึดอัดเลย ส่วนนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนาะโอเค ครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูบนชั้น2นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนไทยที่2นะครับ ก่อนจะชมอันนี้ก็ให้มาชมวิวก่อนนะครับขึ้นมาชั้น2เนาะ ครับ ก็ฝนก็กำลังจะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของมิเตอร์น้ำนะครับ คือเขาก็ออกแบบมาสวยแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็ใช้เสร็จแล้วก็ปิดนี้แล้วก็จะมีตัว รูปภาพนะครับเนาะก็ชดเชย ตรงที่ไม่ค่อยสวยนะฮะ ส่วนประตูนี้ก็จะออกแบบตกแต่งแบบสไตล์วิลล่านะฮะก็คือผมชอบประตูแบบนี้นะฮะสวยดีฮะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องเนี่ยก็จะเป็นแบบมินิมอลนะฮะเล็กกระทัดรัดนะครับ ภายในห้องเนี่ยก็ความกว้างน่าจะอยู่ประมาณเท่าที่ผมกะด้วยสายตานะฮะก็น่าจะประมาณ4น่าจะ4เมตรอะเนาะครับ4เมตร4คูณ6ประมาณนี้4คูณ5นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับ ก็จะปลูกต้นไม้ เพื่อให้ดูเป็นอารมณ์รีสอร์ทนะครับ นะครับ ดูอารมณ์ ให้เราเนี่ยเหมือน อยู่ในรีสอร์ทแล้วก็เย็นนะฮะโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของอีกห้องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือ ก็เตียงนอนนะครับ เตียงนอนนี้เป็นเตียงนอนอย่างดีเลยนะครับ ผมลองนั่งดูแล้วเนี่ย โอเค เลยนะฮะ โอเคครับ แล้วก็เหมือนกันนะฮะ ห้องน้ำทุกห้องเนี่ยคือเขาก็จะแยก โซนแห้งโซนเปียกเลยอย่างเงี้ยนะครับผมชอบครับ ตู้เย็นนะครับนี่พามาดูในตู้เย็น ตู้เย็นดูค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ ไมโครเวฟนี่เหมือนยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ก็จะมี ชุดจานช้อนส้อมให้นะฮะ ครับ อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากทาง Booking นะครับเนาะลูกค้าก็อาจจะเป็นเซลล์นะฮะหรือ เป็นคนที่เดินทางข้ามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะที่นี่คือค่าห้องเนี่ยคือไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับเนาะ ครับ ก็อาหารตามสั่งนะฮะแล้วก็จะมีเบียร์มีกับแกล้มนะครับ ซึ่งห้องลักษณะแบบนี้ผมว่าถ้ามาในเชียงใหม่เนี่ย ราคานี้ผมว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะฮะเพราะว่าผมเท่าที่ผมเคยไปนอนต่างจังหวัดเนี่ยคือถ้าเป็นห้องแบบนี้ ครับมันหาค่อนข้างยากจะไม่มีนะฮะ อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับ ในส่วนของหัวเตียงเราก็จะมีโคมไฟให้นะครับอันนี้ผมก็จะเทสที่นอนให้ดูเนาะผมก็จะลองนั่งดูนะฮะ เห็นไหมฮะก็คือเตียงนอนมันไม่ได้ยุบมากนะครับก็คือนอนสบายเลยนะครับผมลองนอนดูแล้ว confirm ครับ ถ้าเตียงนอนที่ยุบเยอะๆเนี่ยคือนอนไม่สบายนะครับตื่นมาปวดหลังแน่นอนนะครับ แข็งเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม โอเคครับแล้วก็อันนี้พามาดูในส่วนของห้องนอน ใหญ่นะฮะคือจะมีพื้นที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมาเลยนะฮะ ห้องนี้คือเช่าที่เดือนละ 5,500 นะครับ ก็จะกว้างขึ้นนิดนึงเลยนะฮะ เหมือนเดิมครับก็ตู้เสื้อผ้านะครับก็ยัง สภาพที่ค่อนข้างที่จะ 90% เลยนะครับ ตู้เย็นก็เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะใหม่นะฮะ ไมโครเวฟนะครับค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะครับ ทีวีนะครับ แล้วก็โต๊ะ ทานข้าวนะครับสำหรับเล็กๆมุมห้องก็เพียงพอต่อการพักอาศัยแล้วนะครับเพราะว่าห้องไม่ได้มีขนาดใหญ่นะฮะ ก็มินิมอลนะครับ ก็จะมีโคมไฟมี รีโมทแอร์นะฮะ รีโมท เครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนนี้ ก็จะเป็นของโรงแรมนะฮะ ก็จะมีสบู่มีเจลให้นะครับ ซึ่งราคานี้บางโรงแรมก็ยังไม่มีให้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ
Okay, and just measure how
ก็จะแยกโซนแห้งโซนเปียกเลยนะครับ
Alright, okay, I'll do that now.
โอเคผมลืมบอกไปฮะแล้วเดี๋ยวพามาดูในส่วนของระเบียงนะครับ ระเบียงของ ห้องนอนใหญ่เนี่ยคือก็จะใหญ่นิดนึงนะฮะก็สามารถที่จะวางโต๊ะเก้าอี้ได้นะครับสำหรับที่จะเอาไว้ ชมวิวแฮงเอาท์นะฮะหรือจะออกมาสูบบุหรี่ตรงนี้นะฮะ ก็จะสามารถมองเห็นลานจอดรถเลยนะครับ พูดถึงราคากับรายวันเนี่ยสำหรับคนที่เดินทางหรือต้องการห้องพักเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะครับนะราคานี้500-600ยังไงผมก็ ยินดีที่จะจ่ายครับ เนาะเพราะว่าผมเคยไปตอนนอนต่างจังหวัดแล้วเนี่ยจะหาห้องอย่างเงี้ย400-500เนี่ยไม่มีนะฮะอย่างนี้ต้องประมาณ800อย่างเงี้ยนะฮะพันกว่านะครับ เพราะว่าเรานอนแค่คืนเดียวเนาะคือเราก็ไม่ต้องอะไรมากนะฮะขอให้มันสะอาดพื้นที่สะอาดนะฮะแล้วก็ มีลานจอดรถนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีตู้เย็นนะครับก็ อ๋อขอโทษนะฮะไม่ใช่ตู้เย็นถังขยะครับผม <laughs> ถังขยะนะฮะแล้วก็มีแล้วก็มีถังดับเพลิงนะครับ แล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินให้นะฮะแล้วเราก็จะมีกล้องวงจรปิดนะฮะระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็พามาดูในส่วนของเตียงคู่นะครับเนาะ ก็จะมีอยู่3ไทป์ด้วยกันนะครับ มี3ชั้นนะครับตึกนี้ อพาร์ตเมนต์นี้นะครับ โอเคเข้าไปดูอีกรอบนะฮะเมื่อกี้น่าจะ delay นะฮะตัดต่อไม่ถูกนะฮะโอเคครับผม นี่ก็จะเป็น ห้องนอนนะครับเตียงคู่นะครับ กับตู้เย็นไมโครเวฟนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็อาหารตามสั่งนะครับ ทั่วๆไปนะฮะกับแก้มเบียร์นะฮะ ครับตู้เย็นก็ยังใหม่นะฮะไมโครเวฟก็ยังใหม่เลยนะครับ ใหม่มากๆก็ ดูจากห้องนอนและดูจากเฟอร์นิเจอร์ของตัวอพาร์ตเมนต์นี้แล้วก็แอร์เครื่องปรับอากาศนี้อยู่สภาพที่ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะฮะ คือท่านใดลูกค้าซื้อไปนี่คือเก็บตังค์ได้ทันทีเลยนะครับเนาะ ตังค์เข้าทุกวันเลยนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นมูลี่นะครับ ไว้เปิดดูเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในโซนนี้ก็คือวิวก็คือจะไม่ ก็จะเห็นนิดนึงนะฮะก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็แต่จะสู้ตรงด้านที่เมื่อกี้พาไปดูเนาะก็จะเห็นโซนลานจอดรถเนี่ย จะโอเคกว่านะครับ แต่ผมว่าโดยรวมๆแล้วก็โอเคนะฮะคือเขาออกแบบมา พื้นที่เล็กแต่ว่ามีพื้นที่ที่สามารถอย่างห้องเนี้ย ก็ยังมีพื้นที่ที่ออกไประเบียงนะฮะ ตอนแรกๆผมก็นึกว่าไม่มีเนาะนะครับ ก็ตอนที่ถ่ายก็ฝนตกนิดนึงนะครับพายุเข้านะครับเชียงใหม่ กับพื้นก็จะเปียกนิดนึงนะฮะผมไม่ออกไปนะฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวประตูเดี๋ยวมาปิดให้นะฮะเดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะครับก็วางไว้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตู้เสื้อผ้านะฮะเหมือนเดิมครับห้องน้ำเราก็ยังแยก โซน ห้องน้ำกับโซนอาบน้ำนะฮะชัดเจนเลยนะครับ แยกโซนแห้งกับโซนเปียกไปเลยครับดีครับผมชอบมากเลยตรงนี้นะฮะ คือผมไม่ชอบเข้าห้องน้ำที่มันเปียกนะฮะผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเป็นเหมือนผมไหมฮะเนาะ โอเคครับผม อันนี้เราก็จะแอบเห็นน้องแอดมินเราคนที่ถือกล้องนิดหน่อยนะฮะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของชั้น2อีกมุมหนึ่งนะฮะ ในส่วนนี้นะฮะก็คือ ให้ผมเดานะฮะว่าฝั่งนู้นก็น่าจะเห็นลานลงจอดรถเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยเนี่ยตอนนี้ลูกค้าพักอาศัยเต็มหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดดูได้นะครับ คือที่นี่คือจะมีปล่อยเช่ารายเดือนแล้วก็รายวันด้วยนะครับห้องที่ผมพาลูกค้าเนี่ย ไปดูเนี่ยอ๋อโทษนะฮะพาท่านผู้ชมไปดูเนี่ยคือห้องเป็นรายวันนะครับ ก็เดี๋ยวพอ ตอนเย็นกลางคืนเนี่ยก็มีลูกค้าเช็คอินเข้าเรียบร้อยนะฮะ นอกนั้นก็เต็มหมดเลยนะครับ ลูกค้าก็มีตั้งแต่คนทำงานบริเวณรอบนี้นะฮะครับแล้วก็ยันนักศึกษานะครับ ที่นี่ก็ ขับรถ ประมาณ 7-8 นาทีถึงเซนเฟสแล้วนะฮะออกไปนิดเดียวเนี่ยก็มีตลาดสดตลาดนัดนะครับ สะดวกสบายอยู่ครับ ออกได้หลายเส้นทางนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็ติดต่อผมมาได้นะครับก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ ก็ตอนนี้เปิดราคาอยู่ที่ 23 ล้านนะครับก็ค่าโอนคนละครึ่งนะฮะถ้าใครสนใจยังไงเนี่ยก็ผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งLINE ID ไว้ให้นะฮะแล้วยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการจะช่วยให้ขายบ้านนะฮะหรือขายบ้านที่ดินนะในเชียงใหม่นะฮะติดต่อตีมาได้นะครับจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ